เอ้าชิบหายละ ตรงไหนกันนะ เราลงริมน้ำแล้วกัน <laughs> นี่เพื่อนกูลงไหนกันหมดวะเนี่ย ดูสิอ่ะ แตก ก่อนนะจ๊ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย โหเฮ้ เดี๋ยวใช้ปืนนี้ นี่แน่ยิงหัวไอ้หนุ่มหน่อย นี่ เพื่อนยิงเพื่อนยิง <laughs> กูตกใจหมดเลยว่ะ ใครยิงวะ อุ๊ย ไอ้เปียกแกคิดจะมายิงฉันงั้นเหรอ ก็เพื่อนยิงนี่วะ ไม่มีคนเลย เนี่ยดูดิเพื่อนยิงอะไร ไอ้เชี่ย
发现敌人。
นี่ไง ไม่มีตัวนะเนี่ย เปียก เปียกไปไหนเปียก เฮ้ยเดี๋ยว แตกหมด เอาบอท เปียกมานี่เปียก เปียก มานี่ ทิ้งแม่ง ตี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  นี่แน่นี่แน่ นี่คนว่ะ อะไรอะไร
标记目标点，
มี X3 ด้วยเก็บ
发现敌人。
X3
标记目标点。
นี่ไอ้เปียก เอ็งจะมาดักยิงข้าแบบนี้ไม่ได้นะ เอา อุ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮ้ย เดี๋ยวอะไร ใครยิงกูวะ ใครยิงกู <laughs> ใครยิงวะไอ้ห่าตกใจหมด เฮ้ยกระโดดอะไรกัน คิดว่าเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงอะไรวะ เสียงปูดุกปูดุก บอดอะ นี่แน่ <laughs> แกล้งบอด นี่แน่ ไอ้เชี่ยเดี๋ยววง อุ้ยวง <laughs> มาดิก็ออกมาดิ นะไอ้บอดออกมาดิ ไอ้เชี่ยหมวกเป็นถังไงวะ หมวกสามเป็นถังว่ะ โชว์ความแม่นมือสไนอันดับที่10ของโลกโชว์ให้ดู <laughs> ขึ้นสโคปยังมั่วเลยว่ะ เฮ้ยโอ้ จะเอาเหรอวะ นี่ นี่แน่ ลาดด้วย เฮ้ยโอ้โหสไน โอ้โห ไม่น่าเล่นเลยวะ แม่งก็ได้คิวอะ <laughs> นี่ไงเป็นแค่บอท โยนบอทงี้เลยนะ ยิงบอลแล้วกูแตกอ่ะ นี่ไอตัวใหญ่วิ่ง
标记目标点。
<laughs> อะไรวะ โคตรเปรี้ยวเลยว่ะ อู้ยิงบอทไป18ตัวอุ้ยไม่ดิยิงคนไปมันมีคนอยู่ที่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ